ครับการเก็บยา อีกลักษณะหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าการเก็บยาตามวันและเวลานะครับอันนี้ตามวันและเวลาเราก็จะมี เทคนิคในการจำง่ายๆเลยนะครับ 7 วันนะครับโดยเริ่มต้นจากวันอาทิตย์เป็นวันที่1นะครับ วันเสาร์เป็นวันที่7นะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ โดยมีเก็บตามวันและเวลาเวลาก็คือเช้าสายเที่ยงเย็นนะครับ ไม่มีบ่ายนะไม่มีเช้าสายบ่ายเย็นนะครับเช้าสายเที่ยงเย็น วิธีจำทั้ง7วันนะครับลองดูครับ วันอาทิตย์นะครับวันแรกตาบอกรักป้า นะครับ แล้วก็มาวันจันทร์ร้องก้นบ่อปลา วันอังคาร บานประตูรั้ว วันพุธรูปูติดกัน วันพฤหัสกั้นบ้านริมป่า วันศุกร์ บุญร่วมปล่อยเต่า วันเสาร์เราต้องไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจำยังไง